สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery นะครับสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับเป็น Ford Ranger นะครับ4ประตูนะครับ XLT นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ารุ่น XLT นะครับเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ Ford นะครับในตระกูลรถ 4 ประตูเนาะ นะครับตัวนี้นะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับและก็เกียร์ออโต้นะครับราคาเกียร์ธรรมดาอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ 92,000 บาทนะครับแล้วก็สีที่มีจำหน่ายนะครับ6สีได้แก่น้ำเงิน แดงนะครับเทาดำบรอนซ์เงิน แล้วก็สีขาวข้างหลังนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูสีขาวที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับ ว่าลูกค้านะครับได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นชุดแต่งยอดนิยมนะครับ ก็คือชุด F150 SPIDER นั่นเองนะครับ มาครับเดี๋ยวก็พาชมนะครับว่าคันนี้ได้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปนะครับคันนี้นะครับเลือกลูกค้าเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่นะครับ เต็มฝากระโปรงนะครับ ลูกค้าก็ให้สีนะครับเป็นสี two-tone นะครับเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะครับ แต่ลูกค้าเลือกสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปแรดนะครับ แล้วก็เป็นรูปแรดตัวสีแดง เรื่องของสกู๊ปนะครับ ลูกค้าสามารถออกแบบได้นะครับ เรื่องของสีนะครับ สามารถแจ้งได้สกู๊ปก็มี 3 ทรงนะครับ เป็นทรงฟิตใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทรงสูงนะครับ แล้วก็ทรงแนบ นะครับ กระเถิบลงมานะครับ อุปกรณ์ที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็น ครอบไฟหน้านะครับ พร้อมกับอัปเกรดนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้า Mustang นะครับสามขีดแบบนี้นะครับ พร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับ พร้อมสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ แล้วก็วงแหวนทรงกลม แล้วก็เลือกสีลูกแก้วเป็น red eye ชุดแต่งนะครับก็ F150 SPIDER นะครับ เหมือนที่แจ้งนะครับ ลูกค้าเลือกฟอนต์นะครับ เป็นตัวสีดำนะครับ แล้วก็ ขอบนะครับเป็นสีแดงนะครับ พร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะครับ เป็นสีขาว แล้วก็คันนี้นะครับ ลูกค้าเลือกตัวชายกันชนนะครับ เป็นสีแดง เหมือนที่ก๊อฟเคยแจ้งนะครับ ว่าตัวชายกันชนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาแดงแบบนี้จะเอาสีดำด้านเพื่อให้เข้ากับกันชนนะครับ หรือจะเอาเป็นสีเงินเงินนะครับ เหมือนคันข้างหลังคันนู้นนะครับ สามารถแจ้งได้ คันนี้ก็สวยเลย เข้าเลยนะครับ แดงดำขาว กระเถิบมานะครับที่ข้างรถนะครับ ก็ซุ้มล้อนะครับ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุด นะครับ ตัวหมุดเนี่ยครับเหมือนที่เคยแจ้งเลยไม่ได้เจาะนะครับ กับตัวรถ หมุดเนี่ยจะเป็นหมุดหลอกนะครับ ซึ่งติดมากับตัวซุ้มล้อนะครับ แล้วก็ตัวซุ้มล้อเนี่ยเราจะใส่กับตัวกิ๊บล็อกเดิมนะครับ เห็นไหมครับ บางคนทุกอย่างนะครับ ยังใช้ได้ปกติเลยกิ๊บล็อกเดิมนะครับ แล้วเราก็จะซีลนะครับ ตัวซิลิโคนให้นี่บางๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เปิดนะครับ ตัวนี้ แน่นหนาครับกันน้ำเข้ากันหลุดได้เป็นอย่างดี กระเถิบมาที่ล้อนะครับคันนี้นะครับก็เป็นล้อแม็กนะครับลายหยดน้ำนะครับหรือบางคนก็เรียกลูกโม่เนาะ นะครับก็ขนาด 16 นิ้วนะครับมาพร้อมยาง Monster AT3 นะครับตัวแม็กตัวยางมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แก้มข้างนะครับเดิมนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้ก็ ครอบเป็นสีดำด้านนะครับคันนี้เป็น6 speed นะครับเหมือนที่ก๊อฟเคยแจ้งถ้าคำว่า6 speed เนี่ยเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็น6ออโต้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเอง กระเถิบขึ้นมานะครับก็ราวหลังคา กันสาดเข้ารูป4ชิ้นเบ้ารองมือเปิดนะครับสีดำด้านแล้วก็สติกเกอร์กราฟิกนะครับคำว่า Ranger Wildtrak สติกเกอร์ก็ร่วมกันออกแบบได้นะครับตัวหนังสือฟอนต์นะครับชื่อหรือลายนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้าน roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับทรงนี้ก็จะเห็นติดกันเยอะนะครับ จุดเด่นของทรงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของมีตัวยึด นะครับไว้สำหรับกรณีที่ลูกค้าต้องการต่อนะครับ part เสริมนะครับเป็นตัวถาดนะครับก็จะสามารถใช้ยึดกับตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องเจาะนะครับเพิ่มนะครับ Outlander นะครับทรงขายาวก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะที่เห็นกันติดอีกนิยมก็คือตัวที่มีไฟเบรกนะครับเป็นทรงสปอร์ตนั่นเองสามารถแจ้งได้นะครับว่าชอบทรงไหนแบบไหน ครอบไฟท้ายนะครับ สติกเกอร์กราฟิก แล้วก็ เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะครับทรงปลายดาบ แล้วก็กันชนท้ายเหล็กนะครับของ Outlander นะครับ ทรงสปอร์ตนะครับมีไฟถอยนะครับแล้วก็มีบอลลากนะครับ ห่วงโอเมก้าเนี่ยครับจะมีมากับกันชนเหล็กทุกรุ่นนะครับ คันนี้สวยงามเลย ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสอบถามโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับก็ขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ไว้ให้นะครับสามารถโทรมาสอบถามพูดคุยนะครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับเกี่ยวกับรูปแบบการตกแต่งเกี่ยวกับสเปครถนะครับยินดีให้คำปรึกษาในทุกเรื่องนะครับ ยังไงนะครับก็รบกวนคุณลูกค้านะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ยังไงนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบคลิปหน้านะครับว่าก๊อฟมีรถฟอร์ดสวยๆรุ่นไหนมารีวิวนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ